เพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคนอยู่ดีกินดี มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ให้สมกับการเป็นนายกของประชาชน ไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากันขอบคุณครับท่านประธาน
ท่านประธานคะ
ท่าน
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวสรัชนันท์อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะดิฉันขอประท้วงโดยใช้ข้อที่สี่สิบห้าค่ะใส่ร้ายเสียดสีจะถึงผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้นะคะ ด้วยความด้วยข้อความที่ว่าเราเป็นรัฐบาลส้มหล่นซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ เราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน พรรคก้าวไกลยื่นไม้มาให้เราเราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โปรดเกล้าได้ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นขอให้ผู้ประท้วงเอ่อขอให้ผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้ช่วยถอนด้วยแล้วก็บอกสมาชิกของพรรคท่านนะคะคำว่ารัฐบาลส้มหล่นพูดมาหลายครั้ง พรรคท่านไม่ให้ความเคารพกับกฎหมาย กับการที่มีการโปรดเกล้ามาเพราะฉะนั้นขอให้ทางพรรคก้าวไกลกำชับผู้อภิปรายทุกๆท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านวิโรจน์เชิญครับ
ท่านประธานครับผมขอ
ท่านประธานคะต้องให้ผู้ประท้วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวินิจฉัย
ให้ผู้อภิปรายเมื่อกี้
ตกลงจะหยุด
ถอน
ทั้งหมด
หรือยังฮะ
ก่อนค่ะ
นะครับ เดี๋ยวผมจะวินิจฉัยทั้งสามท่านเลยนะครับ เชิญท่านวิโรจน์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ครับผมขอประท้วงท่านผู้ท่านผู้ประท้วงทั้งสองคนเลยนะครับตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าท่านนายกเศรษฐาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับพอละ
ท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไร
อันนี้พอแล้วนะครับท่าน
สสเพื่อนของผมพูดว่านายกส้มหล่นนายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่น
พอแล้วครับ ท่านท่าน
ท่านมาพูดอะไรรัฐบาลส้มหล่น
<laughs> ท่านสรัสนันนะครับ
ท่านประธานครับตามข้อบังคับถ้าเกิดยืนขึ้น
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ท่านประธานคะ
แล้วยกมือเนี่ยครับ
เดี๋ยวยกมือเดี๋ยวท่านพูดนะครับผมต้องวินิจฉัยท่านสรัสนันก่อนครับนะครับผมก็จะดูให้ดีที่สุดนะครับผมเข้าใจคงไม่ต้องขอ เอ่อถอนแล้วนะครับเพราะว่าผมเองก็
ท่านประธานคะ
ครับ เชิญครับท่านสรัสนัน
ดิฉันสรัชนันท์ค่ะในฐานะสมาชิกรัฐสภาดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่สี่สิบห้าค่ะใส่ร้ายเสียดสีทำให้เกิดความเสียหายถึงท่านวิโรจน์ด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเป็นนายกส้มหล่น ซึ่งเป็นการด้อยค่าอย่างเห็นได้ชัดค่ะเราผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาด้วยคะแนนเสียงสี่ร้อยแปดสิบหกเสียง
ครับผมได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่แล้วว่าเป็นคำพูดที่
ท่านต้องวินิจฉัยนะคะ
ครับวินิจฉัยแล้วครับว่า
เกิดความเสียหายค่ะท่านนายกรัฐมนตรี
เกิดความเสียหายไปใช้ถ้อยคำ
ยังไม่ได้เริ่ม
ครับ
ที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการเลย
เรื่อง ท่านธรนันท์ครับผมกำลังวินิจฉัยแล้วครับฟังจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ มีการ พูดถึง ท่านนายกว่า มีการส้มหล่นอะไรทำนองนี้นะครับขอให้ถอนคำพูดไปนะครับ ท่านศรีโรจน์นะครับถอนเถอะนะครับ เดี๋ยวฟังท่านศรีโรจน์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยท่าน วิโรจน์นะครับ ท่านศรีโรจน์ครับ อยู่ป่ะครับ
ท่านประธานครับ ผมศิริโรจน์ ธนิกกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสองจากพรรคก้าวไกลครับไม่แน่ใจว่าท่านประธานจะให้ผมถอนคำไหนครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงกล่าวหาผมนะครับว่า ผมพูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น
รัฐบาลส้มหล่นครับ
แต่ว่าผมไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น คำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่น ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับว่าจะให้ผมถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่น
ก็เหมือน ครับ ท่านท่านพูดอะไรนะครับส้มหล่นแต่นั้นถอนไปดีกว่านะครับ ไม่ว่ารัฐบาลหรือนายกครับ
ท่านประธานคะ
ท่านสุรนันท์ครับ สุรนันท์ครับ
เช่นเดิมค่ะข้อที่สี่สิบห้า ต้องถอนทั้งรัฐบาลส้มหล่นและนายกส้มหล่นนะคะ
ครับขอให้ถอนคำว่าส้มหล่นเนี่ยมันไม่ไม่สมควรนะครับ ถอนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปต่อท่านนายกกำลังจะชี้แจง
ท่านประธานครับผมศิริโรจน์ ธนิกกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสองพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐรัฐสภานะครับเพื่อให้การประชุมเดินหน้าต่อนะครับ ผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ ขอไปเรื่องอื่นแล้วท่านทั้งแผ่นดินไม่เกี่ยวแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่ถอนนั้นนะครับว่าท่านนายกเป็นไงครับ
ท่านประธานคะ ท่านต้องกำกับการประชุมนิดนึงนะคะ
พูดเรื่องไหนครับ
นายกส้มหล่นค่ะ
ท่านวิโรจน์เขาไม่ได้พูดดิ
พูดค่ะ
เราพูดเหรอฮะ <laughs> มาอีกคน ท่านวิโรจน์เอาคำพูดของเขามาพูดต่อใช่ไหมครับถอนท่านนั้นนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ ท่านวิโรจน์ครับ พูดกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ท่านท่านท่านประธานที่เคารพครับ
ผม ครับ
ผมขอประท้วงครับ
ไม่ต้อง
ท่านสรัสนันครับ
ไม่ต้องประท้วง
ให้ท่านสรัสนันถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาแล้วครับตอนนี้
ไม่เอาคนละเรื่องเลย คนละเรื่องกันนะเขาเขาพูดอย่างนั้นนะท่านพูดนิดเดียวนะครับท่านท่านวิโรจน์แล้วเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ท่านบอกว่า ท่านท่าน ท่านเพียงแต่เอาคำพูดของคนอื่นมาซ้อนอันนี้ขอถอนไปด้วยนะครับท่านวิโรจน์นะครับนะครับขอความกรุณาครับเดี๋ยวจะฟังท่านนายกดีกว่า